สมมุติอันนี้ครูยกตัวอย่างไว้นะคะใครที่เกิดวันที่15ก็ใช้เลข15เลยตั้งไว้ ใครเกิดวันที่1ก็ใช้เลข1เลยนะคะคือใครเกิดวันที่11ก็ใช้11เลยเกิดวันที่เท่าไหร่ใช้ทั้งก้อนเลยค่ะตั้งไว้อย่างเช่นเกิดวันที่28ก็ใช้เลข28เลย ตั้งนะคะนั่นคือเลขเกิดเปลี่ยนไม่ได้บวกไม่ได้ไม่ต้องให้ใครบวกนะคะอย่าหาเลขบวกจากวันเกิดเพราะวันเกิดเปลี่ยนไม่ได้ เข้าใจนะบางศาสตร์บอกให้บวกให้ได้เลขตัวเดียวไม่ได้ค่ะเลขวันบวกไม่ได้จำไว้ ทีนี้เดือนมกราแทน1อันนี้เอาศาสตร์กลางเลยนะเดือนมกราแทน1นับไปค่ะมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนานับนิ้วไปค่ะสมมุติใครเดือน11คือ1บวก1นะคะ เสร็จแล้วค่ะคุณไปบวกด้วยคศทีละตัวบวกสมมุติว่าคศคือ1968ก็บวก1บวก9บวก6บวก8นะคะบวกไปทีละตัวแบบนี้โอเคนะแล้วเสร็จแล้วค่ะถ้าเลขท้ายมันลงด้วย10หรือด้วยบวกกันแล้วได้21คุณเอาเลขรวมกันจนกว่าคุณจะเหลือเลขตัวเดียว นี่เป็นศาสตร์การหาเลขประจำชีวิตค่ะเลขประจำตัวเกิดเลขที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะเลขนี้เปลี่ยนแปลงไม่ได้เลขนี้มันจะเป็นเลขนิสัยใจคอมันจะเป็นเลข number one มันจะเป็นเลขที่ ผุดชัดที่สุดในตัวคุณไม่ว่าคุณจะไปดูศาสตร์ไหนอะไรไหนสุดท้ายสิ่งที่ครูพูดมันจะเป็นตัวตนคุณที่ชัดเจนที่สุดค่ะอย่าหลอกตัวเองการดูดวงคืออย่าหลอกตัวเองนะคะต้องรับตัวเองให้ได้ค่ะอุ๊ยทำไมดวงบอกว่าฉันจะแก่นแก้วแต่จริงๆฉันเป็นคนเรียบร้อยไม่ตรงเลยไม่เห็นแม่นเลยฉันเกิดมาฉันเรียบร้อยไปดูดีค่ะตัวตนคุณค่ะมันจะเยอะสุดนะคะถึงคุณจะเรียบร้อยมันจะมีความแก่นมากกว่าความเรียบร้อยนั้นนะคะ ที่บ้านอาจจะดูเรียบร้อยแต่ไปโรงเรียนกากันเปิดกระโปรงผู้หญิง หรือว่าแกล้งเพื่อนอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะ สารภาพมานะคะเพราะคำทำนายจะมีแค่เลขตัวเดียวเท่านั้นใครได้10ก็เอา1ไปบวก0ก็ได้1เข้าใจนะใครได้เลข3ตัวก็บวกให้เหลือตัวเดียว นี่เป็นเลขประจำตัวประจำชีวิตคุณเลยนะใครก็เอาเลขคุณไปไม่ได้นะแล้วคุณก็อย่าดูผิดนะเพราะถ้าคุณดูผิดคุณจะยึดเลขนี้ไปตลอดชีวิตเลยนะผิดนะคะพลาด